สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับครึ้มฝนอยู่แต่ ไม่ตกครับ แล้วก็ยังแล้งอยู่ครับพันชนะ ที่บ้านสวนนะครับยัง ฝนยังไม่ตก จนขนาดที่เรียกว่าข้าวที่ปลูกมาหนึ่งเดือนก็ไม่งอกนะครับแล้วก็ยังแล้งมากเลยนะครับ ต้นไม้ใบหญ้านี่ตัดหญ้านี่ได้ผลครับรอบนี้ที่สวน หญ้าเหี่ยวหมดครับแล้วก็ อ่า นี่ครับน้อยหน่า ที่ ตัดต้นทิ้งไปนะครับนะครับต้องการให้ขึ้นใหม่นะครับ ทำสาวใหม่พูดง่ายๆนะครับ รัดตอมาบางบางตอก็ไม่รัดนะครับ ไม่รู้จะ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 รอดไหมนะครับนี่ ทำสาวเข้าใหม่นะครับ แรงครับ พันชนะด่านขุนทดโคราชเรานะครับ ฝนยังไม่ตกเต็มที่นะครับก็คือ ยังไม่ตกน้ำไหลทางบ้านผมก็จะใช้คำนี้นะครับ ข้าวก็ไม่งอกครับบานมาหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็นี่ครับผมพามาดู ส้มนะครับ ส้มสาที่สวนผมนะครับสองต้นเหมือนเดิม กิ่งพันธุ์ก็แม่ก็ตอนแล้วก็แจกจ่ายไปกับให้กับเพื่อนๆหรือว่าญาติๆไปแล้วนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับนี่ครับสา สาสองต้นนี่เป็นสาที่ผมก็อัปเดตอยู่เสมอนะครับปีนี้ก็ดกครับดกทั้งคู่เลย ต้นหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่า สองร้อยลูกถึงสามร้อยลูกได้นะครับต่อต้นนะครับดูความดกนี่คู่คู่หนึ่งเขาก็ตอนกิ่งแต่งกิ่งไปบ้างนะครับช่วงที่วายลูกไป แล้วก็เนี่ยชุดนี้นะครับ คือฤดูกาลเขาแล้วครับฤดูกาลของ ส้มสาเขาติดลูก นี่นะครับลูกก็มีใหญ่มีเล็กนะครับผสมกันนะครับดกมากบอกเลยครับ ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองร้อยลูกครับนี่ครับ แต่ปัญหาคือลูกจะจะจะโต ลูกจะใหญ่ขนาดไหนนะครับมันอยู่ที่การน้ำแล้วครับอยู่ที่น้ำเพราะว่าฝนไม่ตก ที่สวนก็ พ่อก็นี่ครับ เปิดน้ำลดอยู่ ให้ชุ่มตรงนี้มันชุ่มอยู่แล้วครับที่มันชุ่มต่ำดีดีอยู่แล้ว นี่นะครับลูกนี้นี่ก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ขนาด ต้องโตกว่านี้อีกเยอะครับเท่ากำปั้นผมนะครับลูกเขาปกติที่ผมเคยอัปเดตให้ดูแต่มันดกดกแล้วน้ำไม่เพียงพอน้ำใต้ดินยัง ยังไม่ซึมได้เยอะนะครับหรือว่าฝนมันไม่ตกมาช่วยเนี่ย ส้มก็อาจจะลูก โตไม่ได้มากกว่านี้ นะครับอาจจะไม่ค่อยสวย ก็ได้ขายนะครับปีที่แล้วก็มีคนสั่งอยู่ แล้วก็แจกจ่ายแบ่งกันกินนี่ พอกินเลยครับดูครับ ดกครับบางบางลูกก็ มีเหลืองแล้วก็เสียไปนะครับเพราะว่า มันต้องทิ้งครับ ทิ้งลูกบ้าง นี่ครับโหดูกิ่งแต่ละกิ่งนี้ดกมากเลยนะครับ คือผ่านกล้องก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่า สีลูกกับสีใบเขาจะคล้ายๆกันนะครับ อยู่กับตรงต้นมะม่วงสองต้นนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่เอามาให้ดู แต่ตอนนี้ก็ ใช้วิธีการปล่อยน้ำ ช่วยครับ ช่วย ให้เขา นี่ครับลูกใหญ่ขึ้นเลยครับ ต้องใหญ่กว่านี้อีก อีกประมาณ เท่าหนึ่งครับ เกือบเท่านะครับ ลูกมันปกติเขาถ้าสมบูรณ์ สมบูรณ์น้ำนะครับ นี่ครับพามาอัปเดตให้ดูครับนี่ครับ ส้มสาครับส้มสา ปีนี้ออกลูกเยอะนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยร่วงเลยนะครับ ลูกเล็กๆไม่ร่วงครับ ออกมาเท่าไหร่ก็ติดหมดนี่ครับ คือตอนที่เขาติดลูกเนี่ยเขาจะชอบ อากาศ แล้งสักนิดนึงครับช่วงติดลูกเล็กๆติดดอกเล็กๆครับ เขาก็นี่ฮะโอ้โหดกจนกิ่งย้อยครับ กิ่งย้อยเย้ยเลยครับดูครับ อืม เก็บมาฝากนะครับนี่ครับดูครับโอ้โห เช้านี้ก็ อากาศดีครับครึ้มฝนเลยแหละ น่าจะเทลงมาสักห่าใหญ่ก็ ยังไม่มีครับ ที่พันชนะ ไปดูนาข้าวมาก็ยังไม่มีต้นงอกเลยครับเดือนหนึ่งละ สงสัยจะได้ ไถ แปลแล้วก็หว่านใหม่หรือเปล่านะครับถ้าสู้ก็ตรงนั้น ดูครับฝรั่งก็ติดลูก นะครับแต่ก็ลูกก็ไม่สวยเพราะว่า ฝนไม่ช่วยครับ นี่ครับมะม่วงหมดแล้วนะครับมะม่วง ที่สวนไม่มีมีสามฤดูนะครับแต่มีไม่กี่ต้นมันก็ ต้นยังเล็กอยู่นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็เก็บมาฝากนะครับสำหรับส้มสา ที่บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับดกเหมือนเดิมทุกปีครับการันตี รอดูแค่ว่าลูกจะโตขนาดไหนนะครับ ถ้าฝนส่งสักสองหาใหญ่ๆลูกใหญ่เนื้อหวานๆครับแกะจิ้มพริกเกลือ ใช้ได้เลยครับอร่อยอยู่แล้วครับรับประกันครับสวนที่ ส้มที่สวนนี้ ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆครับมาเจอกันครับส้มสา น่าจะได้ ทานแน่นอนนะครับ นี่ครับตอนนี้ลูกเท่า ลูก กอล์ฟแล้วครับ ต้องขนาดลูกเทนนิสครับ นี่ครับ สวัสดีและขอบคุณครับ <laughs>